ตลกว่าเราอ่ะ
จะเอาคำไหนดีบ้าจะเอาน้อยหรือเอาใหญ่เนี่ย อันนี้เดี๋ยวก่อนสุภาพสุภาพนะ อืม
พืชเป็นยาใช่ไหม
เพื่อเป็นยา
พกมาจากไหนอ่ะ
เพราะมาจากบ้านลุง
อ๋อของบ้านลุงนี่
อืม
แล้วเอาของบ้านลุงมากินได้ไงอ่ะ
มันอยู่บ้านลุงกินของบ้านลุงไปกินของบ้านคนอื่นได้ไง
<laughs> สดชื่นไหม
สดชื่นอยู่ครึ่งหนึ่ง
อืม
ยังยังบานไม่เต็มที่ยังหุบหุบอยู่
อืม
นี่กินกินผลไม้มันมีน้ำอยู่ในผลไม้ไง
เออ
ก็เลยกินแทนน้ำ
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องไปซื้อน้ำ
ประหยัดเหรอ
ประหยัด
ไม่มีตังค์เหรอ
ตังมี
ทำไมอ่ะแล้วทำไมไม่เอาตังค์ไปซื้อน้ำ
อันนี้มันพอกินแก้ขัดได้อะ อืมพอเคี้ยวไปมันก็เป็นน้ำ เดี๋ยวซื้อน้ำมากินไม่หมดขวด